ตอนที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด อาจารย์ เฉินยี่เดินขึ้นไปหาชายชราทั้งสามคำนับและก้าวออกไปด้วยความเคารพ การประเมินครั้งที่สิบเรียกว่าการทบทวนสามขั้นตอน ผู้อาวุโสสามคนของวิทยาลัยจะประเมินผลการประเมินของคุณ และให้คะแนนที่ครอบคลุมสำหรับรายการสุดท้ายซึ่งจะเพิ่มเข้าไปในคะแนนรวมของคุณเฉินยี่ประกาศครั้งที่สิบการประเมิน เนื้อหา สาม การทดลอง ด้วยผู้เฒ่าชัยที่ให้คะแนนศูนย์ สองคะแนนระดับนี้ ทั้งอูหลินมองไปที่กู่เย่ซึ่งขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ดวงตาของเธอยังคงดื้อรั้น เธออยู่ห่างออกไปเพียงสองคะแนนระดับนี้ ชายชราผมขาวที่ยืนอยู่ตรงกลางพูดด้วยเสียงทุ้มว่าถังอูหลินมาข้างหน้า ถังอูหลินรีบก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับ เจ็ดคะแนนคือคะแนนเต็มและสองคะแนนคือศูนย์คะแนนการแสดงของคุณน่าทึ่งมุมมองสถานการณ์โดยรวมที่ยอดเยี่ยมความกล้าหาญ ความเฉลียวฉลาดและความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเราทุกคนกำลังดูการแสดงของคุณแต่คะแนนรวมของคุณจะประกาศในภายหลังมันจะได้รับและคุณจะต้องเพิ่มการประเมินในภายหลัง เพิ่มการทดสอบถังอูหลินชะงักไปครู่หนึ่งแต่ก็ขอบคุณชายชราและก้าวออกไปเขาได้มาถึงเจ็ดสิบคะแนนแล้วไม่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติอะไรก็ตาม เซี่ยเซี่ยชายชราผมขาวเรียกอีกครั้ง เซี่ยเซี่ยรีบไปข้างหน้า พรสวรรค์อยู่เหนือค่าเฉลี่ยความสามารถในการปรับตัวอยู่ในระดับปานกลางและสถานการณ์โดยรวมย่ำแย่ แต่เมื่อเผชิญกับอันตรายเขาสามารถเผชิญกับความยากลำบากได้ผลงานโดยรวมเป็นที่ยอมรับและฉันจะให้การประเมินหกคะแนน ขอบคุณครับผู้อาวุโสเซี่ยเซี่ยถอนหายใจด้วยความโล่งอกตอนนี้เขามีคะแนนหกสิบเอ็ด และสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการให้คะแนนตัวเองเป็นลบ ท้ายที่สุดเขาก็ทำผลงานได้ไม่ดีนักในการประเมินบางอย่างแน่นอนว่าสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือในหลายๆเกมเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดี สวีเสี่ยวเอี้ยน พรสวรรค์อยู่ในระดับปานกลางการกลายพันธุ์ของจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นพิเศษทักษะวิญญาณที่เหมือนโหราศาสตร์นั้นถูกสร้างขึ้น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริงและพวกเขาสามารถร่วมมือกับพันธมิตรได้ดีและจิตใจของพวกเขามีความยืดหยุ่น พวกเขาไม่ท้อแท้ในเหตุการณ์ที่อ่อนแอว่าและศักยภาพของพวกเขาดีมากให้การประเมินแบบครอบคลุมเจ็ดจุด ขอบคุณท่านผู้อาวุโสสวีเสี่ยวเหยียนโค้งคำนับอย่างมีความสุขและก้าวออกไปด้วยวิธีนี้คะแนนรวมของเธอจะไล่ตามเซี่ยเซี่ย กู่เย่ กู่เย่ก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับ ชายชราผมขาวไม่ได้พูดต่อแต่หันไปมองที่ไช่เย่เอ๋อที่อยู่ข้างๆ เขา ไช่เย่เอ๋อตะคอกอย่างเย็นชากูเย่มีบุคลิกที่หยิ่งยโสและเจ้ากี้เจ้าการเนื่องจากพฤติกรรมส่วนตัวของเธอ มันส่งผลกระทบต่อทั้งทีม แม้ว่าเธอจะมีความสามารถแต่เธอก็ไม่มีความรู้สึกของภาพรวมและหุนหันพลันแล่นและวิปริตมันคือไม่แนะนำให้ลงทะเบียน การประเมินให้คะแนนหนึ่งคะแนนคะแนนรวมคือห้าสิบเก้า หนึ่งคะแนนให้กู่เย่เพียงจุดเดียว จู่ๆกู่เย่ก็เงยหน้าขึ้นกัดริมฝีปากหลางด้วยฟันขาวและมองไปที่ไช่เย่เอ๋อร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย ชายชราผมขาวพูดด้วยเสียงทุ้มถังอูหลิน เซี่ยเซี่ยและสวีเสี่ยวเหยียนคุณทั้งสามคนได้เข้าเรียนในสถาบันแล้ว ถังอูหลินคุณสามารถเสริมการทดสอบที่ห้าในภายหลังกู่เย่รวมของคุณคะแนนห้าสิบเก้าคุณกลับไปได้ ผลลัพธ์นี้ทำให้ทั้งสาม ตกตะลึง ห้าสิบเก้าจุดกู่เย่ที่ดีที่สุดและโดดเด่นที่สุดในสี่คนทำคะแนนได้เพียงห้าสิบเก้าคะแนนเท่านั้นซึ่งหมายความว่าเธอจะไม่มีความสัมพันธ์กับเชรคและจะถูกส่งกลับบ้าน ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงเมืองเชรคไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นหากมีเพียงผู้เดียวที่สามารถผ่านการทดสอบได้ก็ควรจะเป็นกู่เย่ กู่เย่กำหมัดแน่นแต่เธอยังคงยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่ดื้อรั้นและภาคภูมิใจ ในขณะนี้มีมือหนึ่งจับไหล่ของเธอไว้แน่น กู่เย่หันศีรษะไปมองและสิ่งที่เธอเห็นคือถังอูหลินจ้องมองอย่างแน่วแน่จากนั้นร่างกายของเธอดวงตาของเธอและความสั่นสะท้านของเธอก็ถูกปกคลุมด้วยร่างกายของเขา ฉันไม่เห็นด้วย ถ้าสามคำนี้มาจากปากของกูเย่จั่วซื่อก็จะไม่แปลกใจแต่ถังอูหลินก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจเมื่อสามคำนี้ออกมาจากปากของกูเย่ ทำไมถึงไม่ยอมรับล่ะ ถังอูหลินพูดเสียงดังผู้อาวุโสสามคน ฉันขอถามได้ไหมว่าวิทยาลัยเชรคยุติธรรมหรือไม่ใช่เย่เอ๋ยเย่หยันในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนถ้าคุณต้องการความยุติธรรมคุณต้องเข้มแข็งอย่าคาดหวังให้คนอื่นให้ความยุติธรรมแก่คุณ ตัวคุณเองเท่านั้นที่สามารถนำความยุติธรรมมาให้คุณได้ข้อสันนิษฐานคือพลังของคุณเพียงพอที่จะปราบปรามความเป็นธรรม ทั้งมูหลินผงะไปครู่หนึ่งเขาไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสชัยจะตอบเช่นนี้ เขาพยักหน้าให้ผู้อาวุโสชัยและโค้งคำนับเล็กน้อยขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณถังอูหลินได้รับการสอนแล้วเนื่องจากเป็นกรณีนี้ฉันไม่มีอะไรจะพูด ผู้อาวุโสสามคนฉันละทิ้งคุณสมบัติในการเข้าเรียนที่วิทยาลัยเชรควันหนึ่งฉันจะมาอีกเมื่อข้าพเจ้าพอมีกำลังพอประมาณ หลังจากพูดแบบนี้เขาก็หันไปมองเซี่ยเซี่ยและสวีเสี่ยวเหยียนและตะโกนใส่ทั้งสองคนที่กำลังจะเข้ามาอย่างฉุนเฉียว อย่ามาที่นี่นี่เป็นเรื่องของฉันกับกู่เย่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณคุณอยู่ที่นี่ฝึกฝนให้หนัก เซี่ยเซี่ยยิ้มอย่างอ่อนโยนและสอดมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงราวกับว่าเขาไม่ได้ยินคำพูดของถังอูหลินเลยและเดินมาหาเขา พรสวรรค์ของฉันก็ธรรมดาธรรมดา และวิทยาลัยเชรคก็จะต้องไม่ดีเกินไปฉันปิ๊งฉันกับตันคุณจะทิ้งฉันไหมเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณล้างแค้นฉันและข้ามีเดรดคลอสีทองเข้มตัวนั้นฉันสาบานในใจว่าจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตฉันแข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยการตามคุณเท่านั้นคุณพูดถูกมีโอกาสเมื่อไหร่ค่อยมากันใหม่ ในขณะที่พูดเขาเดินไปที่ด้านข้างของถังอูหลินและวางมือบนไหล่ของเขา ฉันไม่ได้ต้องการเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณมาแต่แรกพ่อแม่ของฉันบังคับให้ฉันทำความกดดันที่นี่มากเกินไปและฉันไม่ชินกับมัน กลับกันเถอะเซี่ยเซี่ยก็ตามไปที่บางจุดราวกับอธิบายสิ่งธรรมดา คุณถังอูหลินไม่รู้จะพูดอะไรในตอนนี้ เขาหันไปหาเฉินยี่คุณเฉินฉันขอโทษฉันเกรงว่าเราไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกของเชรค สิ่งนี้เคยเป็นความฝันของฉันแต่ตอนนี้ความฝันพังทลายขอโทษนะที่อาจารย์วู่ของพวกเราคือ เฉินยี่มองไปที่พวกเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อนรู้สึกถึงความรู้สึกที่หลากหลายในใจของเขาสักครู่ ในขณะนี้ชายชราผมขาวพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมองเอาล่ะพวกเจ้าล้วนดื้อรั้นและพวกเจ้าก็ถูกสอนโดยคนดื้อรั้นจริงๆพวกเจ้าเป็นคนดีออกไป ออกไป คำพูดของเขาทำให้ทั้งสี่คนที่กำลังจะจากไปตะลึงงัน เฉินยี่ขยิบตาให้พวกเขาอย่างรวดเร็วและพูดด้วยเสียงต่ำว่านี่คืออาจารย์ของอาจารย์ของพวกเจ้าและฉันนั่นคือบรรพบุรุษของคุณรีบมาและคำนับ ครูของครูอู หัวใจของถังอูหลินเต้นแรงเขาดึงเสื้อผ้าของกู่เย่ไว้ข้างหลังด้วยมือขวาจากนั้นจึงนำหน้าไปคำนับจั่วซื่อด้วยความเคารพถังอูหลินแสดงความเคารพต่ออาจารย์ เซี่ยเซี่ยและสวีเสี่ยวเหยียนรีบทำความเคารพเช่นกันกู่เย่ก็ก้มลงตามแรงดึงของถังอูหลิน ใบหน้าของจั่วซื่อดูดีขึ้นเล็กน้อยและเขาพูดอย่างเย็นชาคุณคิดว่าคุณเก่งมากเหรอเพื่อเพื่อนร่วมทางของคุณคุณสามารถสละทุกอย่างได้มันไม่ดีเหรอคนงี่เง่าทุกคนก็งี่เง่า มีจุดประสงค์อะไรที่คุณมาที่นี่ เพียงเพื่อแสดงความดื้อรั้นของคุณความหยิ่งผยองของคุณคุณไม่รู้วิธีทำงานหนักคุณรู้เพียงวิธีต่อต้านคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขอทานได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่วู่ฉางคงสอนคุณของอาจารย์มีจริงหรือศิษย์มีทุกแบบเป็นพวกหัวรั้น มุมปากของเฉินยี่กระตุกและเขาแอบสาปแช่งในใจพี่ชายอาวุโสไม่ได้สอนโดยคุณคุณไม่ได้รวมตัวเองไว้ในประโยคนี้ใช่ไหม ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าอยากจะถามท่านสักคำถามหนึ่งจู่ๆสวีเสี่ยวเหยียนก็พูดเบาๆฮะจั่วซื่อจ้องที่เธอ ขอบตาของสวีเสี่ยวเหยียนเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและเขากำลังจะร้องไห้อาจารย์จั่วใครแข็งแกร่งกว่ากันคุณหรือหญิงชราคนนี้ จั่วซื่อตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาชะงักกับคำถามของสวีเสี่ยวเหยียนเขาเหลือบมองไช่เย่เอ๋อและพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมองว่ามันก็เหมือนกัน สวีเสี่ยวเหยียนน้ำตาไหลอาจารย์มีคนพูดว่าวันหนึ่งเป็นครูและชีวิตคือพ่อเราปฏิบัติต่อครูอูเหมือนพ่อเสมอและครูอูก็ต้องปฏิบัติต่อคุณเหมือนพ่อ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คือปู่ของเราคุณมีพลังมากคุณเป็นรุ่นที่มีบรรดาศักดิ์และปรมาจารย์ชุดเกราะคุณแค่ดูลูกหลานของคุณถูกรังแกหรือไม่ ถ้าไม่ใช่เพราะหญิงชราคนนี้ประเด็นของเราก็น่าจะเพียงพอแล้วคุณกำลังดูคุณอยู่หลานสาวของของคุณกำลังจะถูกไล่ออกและคุณไม่พูดอะไรเลยคุณกลัวเธอไหม สิ่งที่สวีเสี่ยวเหยียนพูดทำให้จั่วซื่อตกตะลึงในเชรคอะคาเดมี่เขาเป็นที่รู้จักในด้านความสง่างามความแข็งแกร่งและความดื้อรั้นเสมอมา โดยปกติแล้วเขาจะจริงจังมากกว่านี้แม้แต่เหล่าศิษย์ในสำนักยังให้ความเคารพและตัวสั่นเมื่อเห็นเขา แต่เขาไม่คาดคิดว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆต่อหน้าเขาจะพูดคำเหล่านี้กับตัวเอง ฉันกลัวเธอเหรอเขาเกือบจะโพล่งออกมา สวีเสี่ยวเหยียนสำลักและพูดว่าคุณไม่กลัวเธอแต่คุณไม่สนใจด้วยซ้ำว่าหลานสาวของคุณกำลังจะถูกขับไล่หรือไม่ จั่วซื่อตกตะลึงใช่ทำไมฉันไม่สนใจหลานสาวของฉันที่ถูกขับไล่ไปใช่เย่เอ๋อคุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงรังแกหลานสาวของฉัน ตอนที่สองร้อยแปดสิบสองอาชีพระดับห้าสามารถเพิ่มคะแนนได้หรือไม่ใช่เย่เอ๋อตกตะลึงกับคำพูดของเขาอย่าผายลมไอ้แก่แกไม่มีแม้แต่เมีย แกไปเอาหลานสาวมาจากไหน จั่วซื่อตะคอกอย่างเย็นชาผู้หญิงคนนี้พูดถูกฉันไม่สนฉันจะให้เด็กๆพวกนี้เข้าร่วมกับเชรคในวันนี้ใครก็ตามที่บอกว่าการประเมินที่ครอบคลุมเป็นเพียงประเด็นเดียว นั่นคือสำหรับคุณฉันไม่ได้ให้ก็ยังดีเราสามคนมีความเห็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันมีอย่างน้อยสี่คะแนนและฉันจะให้ผู้หญิงคนนั้นคะแนนเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ใช่เย่เอ๋อพูดด้วยความโกรธอย่าผายลมนี่คือการตัดสินใจที่เราทำร่วมกันในตอนนี้คุณกำลังทำอะไรไม่ ทั้งอูหลินก้มหัวลงและแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยในฐานะเจ้านาย ความคิดของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเร็วเกินไปเล็กน้อย จั่วซื่อพูดด้วยความโกรธแล้วคุณจะตกลงได้อย่างไร ใช่เย่เอ๋อพูดอย่างเย็นชาคุณลืมแล้วหรือว่าทำไมคุณถึงให้การทดสอบพิเศษกับถังอูหลิน ดวงตาของจั่วซื่อเป็นประกายเขาหันไปหาถังอูหลินและพูดว่าใช่การสอบเพิ่มเติมถังอูหลินคุณได้คะแนนเต็มจากการสอบทั้งเจ็ดที่มีคะแนน เชรคมีกฎว่าถ้าคุณรับนักเรียนได้เต็มคะแนนสามารถยื่นคำร้องต่อวิทยาลัยได้ตามสมควรถ้าเธอทำคะแนนได้ในที่สุดเธอก็ได้คะแนนเต็มมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้คะแนนพิเศษกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งอูหลินมองเขาจากนั้นมองไปที่ผู้อาวุโสไฉแต่การทดสอบที่สี่ของฉัน ใช่เย่เอ๋อกล่าวข้อที่สี่นับเป็นคะแนนเต็มของคุณหากคุณสามารถได้คะแนนเต็มสำหรับข้อที่ห้าด้วย การประเมินเบ็ดเสร็จขั้นสุดท้ายจะต้องเป็นคะแนนเต็ม ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือสร้างข้อที่ห้า การประเมินครั้งที่ห้างานที่สอง แม้ว่าถังอูหลินจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่เสมอแต่เขาก็พยักหน้าทันทีและพูดว่าโอเคฉันจะทำข้อสอบให้ กู่เย่ไม่พูดอะไรถังอูหลินโบกมือให้เธอซ้ำๆโดยมือขวาชี้ไปข้างหลังเขาส่งสัญญาณให้เธอใจเย็นใจเย็นและเธอก็ยืนอยู่ที่นั่นอย่างเชื่อฟัง เธอไม่ได้โง่ถ้าเธอสามารถเข้าเรียนที่วิทยาลัยเชรคได้เธอยินดีแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นหากเธอเลือกที่จะจากไปและคู่ของเธอทั้งหมดก็จากไปพร้อมกับเธอมันจะส่งผลต่อทุกคน งานที่สองของคุณคืออะไรคุณแน่ใจหรือจั่วซื่อถามถังอูหลิน ถังอูหลินพูดโดยไม่ลังเลว่าฉันแน่ใจว่าฉันจะได้คะแนนเต็ม ใช่เย่เอ๋อตะคอกอย่างเย็นชาไอ้หนูอย่าพูดมากรู้ไหมว่าสถานการณ์แบบไหนถึงจะได้คะแนนเต็ม ถังอูหลินกล่าวว่าผู้เฒ่าใช่โปรดแนะนำ ใช่เย่เอ๋อกล่าวเว้นแต่งานที่สองของคุณจะไปถึงระดับที่ห้ามิฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะได้คะแนนเต็ม ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทั้งจั่วซื่อและเฉินยี่ก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างการประเมินครั้งที่ห้าไปสู่งานที่สองระดับที่ห้าเมื่อใด ดูเหมือนว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอื่นๆจะประสบความสำเร็จในระดับนี้ใช่ไหม ยิ่งกว่านั้นนี่ดูเหมือนจะเป็นข้อกำหนดที่จำเป็นสำหรับการเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นในแต่ทั้งวูหลินและคนอื่นๆทำข้อสอบจากศาลชั้นนอก ระดับที่ห้า ทั้งอูหลินตกตะลึงระดับที่ห้าหมายถึงอะไรหมายถึงการฝึกจิต อย่างไรก็ตามเขายังไม่ถึงระดับนั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับที่สี่มานานแล้วเขามาถึงจุดสูงสุดของช่างตีเหล็กระดับที่สี่แล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงระดับที่ห้าหากพลังวิญญาณไม่เพียงพอ การฝึกวิญญาณเป็นจุดเริ่มต้นที่ใหญ่ที่สุดสำหรับช่างตีเหล็ก มันคือความแตกต่างระหว่างปราจีการธรรมดากับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก้าวเดียวคือฟ้าและดิน พันหลอมสามารถลองสร้างโลหะพื้นฐานของชุดเกราะต่อสู้คำเดียวได้แต่ชุดเกราะต่อสู้สองคำเท่านั้นที่เรียกว่าชุดเกราะต่อสู้จริงเมื่อเทียบกับกลไกแล้ว ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวไม่มีข้อได้เปรียบมากนัก การตีขึ้นรูปวิญญาณเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการตีโลหะพื้นฐานของชุดเกราะต่อสู้แบบสองคำเขาหันศีรษะไปมองที่กู่เย่ดวงตาของกู่เย่กลับมาเป็นปกติแล้วในเวลานี้เธอแค่มองเขาแบบนั้นดวงตาของเธออ่อนโยนและไม่แสดงออก แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของเธอถังอูหลินรู้สึกมีความภาคภูมิใจในใจของเขาเขาหันกลับมาทันทีพยักหน้าให้ไช่เย่เอ๋อและพูดว่าฉันจะลองดู งานที่สองของคุณคืออะไรไช่เย่เอ๋อถามถังอูหลินด้วยสายตาที่หรี่ลง ตีเหล็กถังอูหลินตอบเสียงทุ้ม เอามาเลย นำโดยผู้อาวุโสทั้งสามพวกเขารีบมาที่ห้องหนึ่งและในไม่ช้าภายใต้การจัดเตรียมของพนักงานโต๊ะตีเหล็กก็ถูกวางไว้พร้อมกับโลหะหายากต่างๆจั่วซื่อผู้อาวุโสใช่และผู้อาวุโสลี่ยืนอยู่ด้านข้างขณะที่ทั้งสามยืนอยู่ด้านหลังถังอูหลินไม่ไกลนัก ถังอูหลินเดินไปที่แท่นตีเหล็กและยืนหลับตา หลังจากการประเมินหลายครั้งเขาก็เหนื่อยแล้วเขาไม่เพียงต้องการประเมินของตัวเองให้เสร็จเท่านั้นแต่ยังต้องช่วยคู่ค้าของเขาด้วย และที่สำคัญกว่านั้นเขาต้องวางกลยุทธ์ท้ายที่สุดเขาอายุยังไม่ถึงสิบสี่ปีแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเพื่อนๆแต่เขาก็ยังเป็นเด็กผู้ชาย เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆเขารู้วิธีการฝึกจิตวิญญาณซึ่งมู่เฉินเคยสอนเขาเมื่อนานมาแล้วแต่เขาไม่เคยลองสักครั้งเพราะพลังวิญญาณของเขาไม่เพียงพอการฝึกจิตวิญญาณตามปกติต้องใช้สี่วงในการบ่มเพาะและเนื่องจากพลังเหนือธรรมชาติของเขา เขาจึงมีความสามารถมากแต่มู่เฉินบอกเขาว่าเขาต้องการอย่างน้อยสามวงหรือมากกว่าเพื่อเริ่มลอง การฝึกวิญญาณคือการสื่อสารระหว่างพลังวิญญาณกับโลหะและการหลอมรวมของวิญญาณและโลหะมันคือกระบวนการให้ชีวิตแก่โลหะ พันหลอมดึงศักยภาพของโลหะออกมาอย่างเต็มที่เท่านั้น แต่เมื่อพูดถึงระดับห้ามันคือกระบวนการที่ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของโลหะ คือการทำให้มันเปลี่ยนจากเชิงปริมาณเป็นเชิงคุณภาพอย่างแท้จริง หากคุณต้องการฝึกฝนจิตวิญญาณให้สำเร็จคุณต้องรวมร่างกายและจิตใจของคุณให้เป็นหนึ่งเดียวและพุ่งเข้าสู่โลกแห่งโลหะอย่างแท้จริงทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา การฝึกจิตคือการสร้างชีวิตมู่เฉินกล่าวเช่นนั้น ทั้งอูหลินนึกถึงการประเมินต่างๆของครูเกี่ยวกับหลิงต้วนในใจของเขาและทำซ้ำขั้นตอนและวิธีการต่างๆของหลิงตวนในใจของเขา ปล่อยให้ทุกสิ่งแวบเข้ามาในความคิดของคุณ เขายืนอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งในสี่ของชั่วโมงยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งในสี่ของชั่วโมงโดยไม่เคลื่อนไหว ไม่มีใครกระตุ้นเขาหรือผู้อาวุโสทั้งสามคนพวกเขาทั้งหมดยืนดูอย่างเงียบๆจั่วซื่อชำเลืองมองไช่เย่เอ๋อริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อยและเขาพูดผ่านการส่งสัญญาณเสียงคุณเป็นอะไรคุณแค่โยนมันเข้าไปคุณเกือบถูกโยนทิ้งแล้วใช่ไหม ไช่เย่เอ๋อพูดด้วยความโกรธคุณไม่ใช่สายพันธุ์ที่ดื้อรั้นที่ถูกสอนโดยชายชราอย่างคุณคุณกล้าพูดถึงชางคงได้อย่างไรคุณเป็นคนดีแบบไหน จั่วซื่อพูดด้วยความโกรธทำไมคุณถึงขอให้เขาทำการประเมินห้าระดับให้เสร็จถ้าคุณไม่มีอะไรทำระดับที่สามไม่ใช่คะแนนที่สมบูรณ์แบบคุณคิดว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะหรือไม่คุณเคยได้ยินเรื่องสิบสามเมื่อใดปีมืออาชีพระดับห้า ใช่เย่เอ๋ยเยหยันคุณสามารถหาเหตุผลงี่เง่าแบบนี้ได้หลังจากนี้จะทำอะไรไม่ได้อย่างไรก็ตามคุณต้องหาเหตุผลให้เจอมันไม่ง่ายเลยที่จะปล่อยให้พวกเขาอยู่ต่อ ความคิดของคนตัวเล็กๆเหล่านี้พวกเขาล้วนเป็นผู้ใหญ่และดีกว่าเพื่อนๆมากหากคุณต้องการให้พวกเขารักษาสถานะปัจจุบันต่อไป คุณต้องกดดันพวกเขา ยิ่งคุณอายุน้อยความสามารถในการทนต่อแรงกดดันก็ยิ่งแข็งแกร่งความสามารถของถังวูหลินในการทนต่อแรงกดดันนี้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าเจ้าไม่กดขี่เขาเขาจะออกไปทั้งหมดได้อย่างไรฉันได้ยินมาว่าในระดับที่สองเขายังแสดงแหวนวิญญาณสีทอง และคุณเห็นมันในระดับที่เก้ากรงเล็บของคนตัวเล็กคนนี้ยังสามารถปล่อยท่าไม้ตายของเรดคลอสีทองที่มืดมิดเขาจะทำอะไรอีกไม่ได้ถ้าคุณไม่บังคับเขาเขาจะออกไปให้หมดได้ไหม จั่วซื่อตะคอกเราจะรอดู ในขณะนี้ถังอูหลินลืมตาขึ้นและมีแสงสีม่วงส่องประกายในดวงตาของเขาเขารีบเดินไปที่ชั้นวางข้างๆโลหะหายาก และหยิบชิ้นส่วนโลหะจากด้านบนซึ่งเป็นชิ้นส่วนโลหะที่เขาคุ้นเคยมากที่สุด แร่เงิน ในตอนเริ่มต้นเมื่อเขาทำการขัดเกลาพันครั้งเป็นครั้งแรกเขาเลือกเฉินหยินแต่ตอนนี้เขายังคงเลือกแร่เงิน แร่เงินถูกวางลงบนโต๊ะตีเหล็กและกดปุ่มเพื่อให้มันจมลงอย่างช้าๆและถูกเผา ด้วยแสงวาบในมือของถังอูหลินค้อนเงินหนัก สองพัน อันปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาหลับตาลงอีกครั้งและมือของค้อนเงินตีขึ้นรูปพันหนาของฉันขยับเบาๆรู้สึกถึงความรู้สึกจากเส้นบนด้ามค้อนมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับการหลอมรวมของเลือด